อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วตัวปลาเบิ้งพี่น้องครับผม ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับผมสุภูสุคน มื้อนี้เลาะทงเลาะท่าหาอยู่หากินคือเก่าครับผม พามากู้เบ็ดนะครับผมมาส่องเขียดใส่ไว้เมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าหลังนะครับผม เป็นหมายน้ำท่วมน้ำลดแล้วล่ะบ่รู้ว่าหมานบ่เช้านี้ก็ไปติดตามรุ่นน้ำกันครับผมนี่ครับผมหมายทุ่งนานะครับ นาน้ำท่วมนี่ครับ เขาตายเบิดพี่น้องครับผมอันนี้น้ำแช่โดนนะครับบ่รอดนะครับเน่า ไปทั้งพุ่นยังพอมีนะครับเนาะเห็นเขียวๆพุ่นนะครับ สีน้ำตาลนี่ห้อยน้ำท่วมครับมาเบิ่งทางนี้ก่อนนะครับผม เขียดอีโม่ยังอยู่คือเก่า น้ำลดลงหน่อยเดียวครับผม อ๋อเดี๋ยวผม พาเลาะเบิ่งก่อนนะครับเดี๋ยวผมเก็บกลับมานะครับ จังเร็ว คันเบ็ด หลังนี้เหยื่อหล่อนครับผม เหยื่อหล่อนเลย คือจะเงียบแท้ บดินบท่วง คือเก่าครับผม หลังนี้ห้อยดึงนะครับห้อยหลุดเนี่ย ห้อยดึงอยู่ หลังนี้เขียด โอ้หลังนี้ถือครับผม อืม ข้อน้อย นะครับ ใส่ปน นี่ โอ้ หลุดหลุด นี่ครับผม <laughs> ป่าแถวบ้านมิตรรุ่นนี่ครับผมหลาย รุ่นปน อ่ะ แรกแห้งมันนะครับ หลังนี้ก็เหมือนจะติดครับผมเนี่ยเนี่ย โอ้แมนแมนแมนเนี่ยเนี่ยรุ่นเดียวกันเลยครับผมเห็นแต่หัว ปากคอใหญ่ไปใส่เบิด โอ้ปักเนียนแท้ นี่ครับผม ใส่ตัวปลา <laughs> ข้อน้อยรุ่นปน กำลังห่าวแล้วครับผมรุ่นนี้ สองตัว หลังนี้ก็คืด ดิ้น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 พี่น้องครับผมดิ้นแล้ว อย่างไรดิ้นอย่างซีไม่อย่าง เสร็จละ โอ้ ไอ้ลายมาแล้ว ไอ้ลายกินเบ็ดอีกแล้ว โอ้ล่ะตัวใหญ่เลยป่ะพี่น้องเอ้ย งูไซหรือว่างูด่างแหครับผมมักกินเขียด เอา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  พันเสียกอุ้มลุ่มเลยป่ะนี่ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้นี้ก่อน นะครับ หลุดหลุดแล้วหลุดแล้ว นี่หลุดแล้วครับผมหลุดเบ็ดแล้วแต่ว่าหางมันพันเสียก นะ เดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน นั่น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 มันโดดใส่เด้ เสร็จแล้วขั้นเบ็ด น้ำแห้ง อ๋อจำผิดมองครับผมไม่ได้ใส่ขึ้นมานี่ครับใส่ลงไปพุ่น <laughs> นึกว่าคันเบ็ดเสียนึกว่าน้ำลด พุ่นใส่ลงไปพุ่นนะครับ เฮ้ยหลังนี้โกงอีกแล้วครับผมหลังนี้โกงอีกแล้ว มีอย่างบ่ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วตัวปลาเบิ้งพี่น้องครับผม นี่ครับตัวใหญ่อยู่นะครับ โอ้ย เพีย พอใหญ่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม ได้แล้วพี่น้องครับผม ตัวใหญ่เลยครับ มันมัน เดี๋ยวเบิ่งใกล้ๆครับ โอ้ห้าหกขีด เจ็ดขีดได้นะครับเนี่ย ตัวใหญ่ โอ้ละพี่น้องครับผม คุ้มค่าแล้วครับบัดนี้ หลังนี้บ่ถือเด้อครับเด้อเขียดมีอยู่ครับเนี่ย หลังต่อไป อุ้ยหนึ่งว่าสิบ่มีตัวใหญ่พี่น้องครับ หลังนี้ หลังนี้ บ่ถือครับผม ปลาน้อย ตอดเขียดขาดเครื่องเบิด เสียงปลาสวบอยู่ครับผม เมื่อคืนนี่ก็มาซ่องเขียดแล้วก็ใส่นี่แหละ แบบเร่งด่วนครับผมหลังนี้เขียดก็มีครับ นี่เขียดยังดิ้นอยู่ เขียดนี่ปล่อยไป หลังนี้ โอ้หลังนี้ห้อยหลุดครับผมห้อยพันอยู่ครับเนี่ย ห้อยพันขี้หยาเนาะครับเนาะ หลุด หลังนี้ หลังนี้ก็มีเขียดอยู่ครับ หลังตัวนานี่ก็มีเขียดอยู่ครับผม อ่าบิ๊กนี่คือบ่กิน มันหกโพดบ่เนี่ยป่ามันบ่ขึ้นครับผม นี่ เขียดเหลือหอดเศร้าเลย หลังนี้ หลังนี้ก็บ่กินครับผม มุมข้างหน้าเนี่ยนี่มีเขียดอีกหลังนึงนะครับทั้งหน้านี่ อุ้ยมุนมุนอยู่พี่น้องครับผม โอ้บ่อยู่ครับ หอยดินพันนะครับผม เฮ้ยบ่อยู่ ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งอีกทางหนึ่งครับ ทางพูดนะครับบัดนี้ อ่ะมาเบิ่งทางนี้ครับผม ทางนี้นี่เหยื่อปูก็ใส่ไว้นะครับผม มีเหยื่อปูแล้วก็เหยื่อเขียด หลังนี้หล่อนนะครับ นี่ โอ้เป็นตาถึกปลาเนาะ แต่ว่าบ่ถึก อันนี้เก็บไปเลยครับ อีปูยังดิ้นอยู่นะครับผม เหยื่ออีปู เหยื่ออีปูผมใส่แถวเชียงรายนี่บ่ค่อยกินนะครับผม ทางอีสานนี่กินอยู่ ปูมันหลายขึ้นยังไงทางนี้ ทางนี้อีปูตามธรรมชาตินะครับมันหลายมันก็เลยบ่อยาก หลังนี้ เขียดอีโมใหญ่นะครับอยู่คือเก่า เดี๋ยวปล่อยไปนะครับผม โอ้เหียบเบิงเหยื่อปูนี่เขินน้ำเบิดครับผม น้ำรถ บ่ได้ใส่เพื่อนะครับเมื่อคืนนี้ก็ได้ ปลาบ่กินเด้วแบบนี้ เหยื่อลอยเบิดเนี่ยครับ อีปูมันเขินน้ำ อ้าวปลาบ่กินแล้วแบบนี้ สุดท้ายแล้วครับผม เหยื่อปูบ่ได้จากตัวเหยื่อปูปลาบ่กินครับผม สู่เหยื่อเขียดบ่ได้ ปูก็เป็นอยู่ได้นะครับนี่ ปูเป็นอยู่ อ่ะเบิดแล้วครับผม นี่ถือว่าพอได้กินอยู่นะครับ ได้ปลาคอใหญ่นะครับเนาะตัวหนึ่งแล้วก็ใส่ปนนี่สองตัวนะครับ รุ่นปอกแป๊กนะครับผม นี่ เบิ่งปลาคอตัวนี้อู้บักใหญ่ครับผม เดี๋ยวไปสั่งเบิ่งอยู่บ้านนะครับฮอดโลบ่ผมว่าประมาณเจ็ดขีดนี่แหละนี่ใส่ปนนะครับสองตัว รวมทั้งหมดนี่สามตัวครับผมเหยื่อเขียดนะครับเหยื่อปูบ่ได้พ่อโตนะครับ อันนี้กินเหยื่อเขียด เอ้าถือว่ามันอยู่ครับผมพอได้อยู่พอได้กินนะครับ เหยื่อเขียดมาซองใส่ช่วงค่ำๆนะครับ แล้วก็ยามรอบเช้ารอบเดียวนะครับผมเมื่อคืนนี่บ่ได้ยามนะครับ อ่ะเดี๋ยวกลับบ้านแล้วครับผมไว้มีหมายเดี๋ยวใส่เบิ้งไหมครับผม พอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ไป นะฮอดบ้านแล้วครับผม เอามาลุ้นกัน ผมว่าประมาณเจ็ดขีดนะครับตัวนี้ อ่าทุกคนมาดู โอ้โห เป๊ะเลยเจ็ดขีด นี่
<laughs> ตีชมพูแต่แต่อ่า
นี่เจ็ดขีดเห็นไหม
ชื่อว่าถูกอะว้า
เจ็ดขีด โอ้ตัวไงดีที่มันตัวใหญ่นะครับเนาะ ไปเกือบโล ขังไว้ก่อน ต้มบ่
ส้ม